วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมที่เล่นแล้วได้เงินนะครับ อันนี้นะครับ ใครเข้ามาครั้งแรกนะครับ เข้ามาที่กิจกรรมนะครับ แล้วตรงนี้นะครับใส่โค้ดนี้ผมจะขึ้นไว้หน้าจอเลยนะครับ ใส่โค้ดที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ จะได้รับไปเลย100,000ชิปฟรีๆ เอาไปเล่นต่อนะครับ เล่นเกมยิงปลาก็ได้พกเด่นก็ได้1 ล้านชิปก็แลกเป็นเงินจริง100 บาทนะครับแลกเป็นเงินได้เข้าธนาคารก็ได้ เข้า wallet ก็ได้ครับ ถ้าเราจะแลกก็กดที่ส่งชิปนะครับ แล้วก็กดมาที่ส่งนี่ อันนี้มีหลายคนเลยแลกหลายคนเลย กดมาที่ข้อมูล แล้วก็ไปสอบถามคนที่เราแลกที่ไลน์ได้นะครับไลน์นี่นะครับ ผมจะไม่สอนละกันนะครับ ถ้าใครอยากจะให้สอนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อันนี้นะครับ คนแรกเลยนะครับ ถ้าจะแลกก็ ไม่โกงแน่นอนนะครับ โอเค ถ้าแล้วก็มันจะมีกิจกรรมนะครับ ตรงนี้ชิปฟรีนะครับ ให้กด ถ้าใครเข้ามา1 วันมันจะให้หมุนข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ รางวัลอื่นๆนะครับ อันนี้นะครับ เล่นได้5 นาที100ชิป10 นาที200ชิป30 นาที600ชิป45 นาที1,000ชิป1 ชั่วโมงก็1,500 3 ชั่วโมง3,000ชิปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนลิงก์เกมนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เล่นแล้วได้เงินจริงนะครับ แล้วก็สามารถแลกเป็นบัตรถือก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หมดแล้วมีคนแลกเยอะเลย แลกโทรศัพท์ก็ได้แลกได้หมด ตรงนี้นะครับ700,000ชิปก็บัตรถือ50 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เล่นเกมได้มากมายนะครับ ถ้าใครอยากจะ แลกชิปก็ต้องเติม VIP ก่อนนะครับ29 บาทนะครับ แล้วต้องเล่นให้ถึง VIP 3 นะครับ เราก็เล่นแก๊ปชิปไปเรื่อยๆ มันก็จะขึ้นเองนั่นแหละ VIP อันนี้ ผมก็เล่นมา2-3 วันนะครับ ชิปผมหมดไม่เหลือเลย ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ